สวัสดีครับส่วนอะไรเกษตรตามแนวนี้นะครับ วันนี้คุยกับลุงเล็กอีวันหนึ่งนะครับ จากฝักเพลินจาก วิกฤตของโควิดนะครับเรื่องลุงเล็กก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหานี้ได้ ก็เลยต้องทำใจว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ วันนี้ลุงเล็กพาพี่น้อง เอฟ ซี มา ที่แปลงทุเรียนของเล็กที่แปลงบ้านสวนถอนอมนะครับ วันนี้ แปลงนี้ของเล็กนะครับเป็นเป็นทุเรียนลักษณะปลูกยกหลงจำนวนสองร้อยสิบต้นนะครับ ถึงปลูกในระยะชิดนะครับ ถึงตอนนี้ก็ แปลงนี้กำลังเจริญเติบโตอายุหนึ่งปีกับสามเดือนนะครับ ถึง ด้วยภารกิจไล่ไล่ภารกิจของเหล็กถึง อา อาจจะมีเวลาน้อยที่จะมาดูแลให้กับทุเรียนได้เต็มที่นะครับ แต่ก็ลุงเล็กก็ยังมีความภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งของเหล็กนะครับ ที่มีโอกาสได้ทำงานศึกษา เรื่องราวต่างๆในช่วงของ ความรู้องค์ประกอบต่างๆองค์ความรู้ต่างๆก็ นำมาปรับใช้ในส่วน และนำมาถ่ายทอดได้กับพี่น้อง เอฟ ซี และก็พี่น้องผู้ติดตามสนใจนะครับ แปลงนี้นะครับแปลงนี้เป็นทุเรียนปลูกลักษณะระยะชิดนะครับ ถึง ลุงเล็กมีเรื่องราววันนี้นะครับ มีเรื่องราวว่า ด้วยภารกิจ ต่างอย่างวัดถึงลุงเล็กมีงานอีกงานหนึ่งก็คืองานในเรื่องของงาน ระบบไฟฟ้านะครับซึ่งทำให้เวลาที่จะดูแลตรงนี้หน่อย และด้วยเหตุเดียวลุงเล็กทำส่วนคนเดียวนะครับ ดูแลคนเดียวก็เลยทำให้ช้านะครับทำให้ขาดตอนที่จะดูแลไป นะครับแปลงนี้สังเกตได้ว่าหยดออกมาอายุหยดประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับหยดช่วยแข็งแรง นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วลุงเล็กได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสูตรชุมพรจำนวนสามซอบที่เหลือจากที่พี่น้องแย้งกันซื้อ นะครับ ก็เอามาใส่ที่ส่วนแปลงถอนอมใส่ต้นละประมาณสองกิโล ทำให้ ทั้งหมดใส่ได้ ห้าแถว นะครับของเหล็กมีเรียนอยู่ทั้งหมดแปดแถวใส่ได้เก็บห้าแถวถึงอีสามแถวลุงเล็ก ใช้ปุ๋ยเคมีที่เหลือหยิดสูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดซึ่งเป็นปุ๋ย เคมีที่ใช้สำหรับทุเรียน ในระยะกำลังเจริญเติบโตนะครับ ทำให้ ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงหมดลุงเล็กก็เลยหั่นไปใช้ ปุ๋ยเคมีซึ่งเขาคิดว่าคงจะใกล้เคียงกัน แต่ผลที่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เปรียบเทียบนี่ครับ เมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ประมาณประมาณแปดถึงสิบวันนะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงชุมพรลงไปในวันเดียวกันนะครับ ลุงเล็ก นะครับ สามแถวสีเลือ ลุงเล็กก็ใส่ปุ๋ยเคมีลงไปเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงของเราหมดนะครับแต่ผลที่เปรียบเทียบที่ได้นะครับลุงเล็กภาพไม่มีการตัดต่อนะครับผลที่ได้แตกต่างกัน นะครับเห็นว่า เห็นว่า ในในโซนที่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ มันก็มีการตอบสนองในช่วงของยอดของต้นของลำใบเหมือนกัน แต่การเจริญเติบโตแตกต่างกันมากนะครับ การเจริญเติบโตแตกต่างกันนะ แต่ก็ถือว่าเขาเติบโต ในสภาพที่ปกติเนื่องจากการดูดูทุเรียนแปลงนี้เป็นทุเรียนที่ ดูแลด้วยระบบอินทรีย์มาโดยตลอดนะครับเพิ่งมีรอบนี้ ที่ลุงเล็กใช้ ปุ๋ยเคมีใส่ลงไปนะครับเนื่องจากว่าปุ๋ยอินทรีย์ในมือ มีไม่เพียงพอนะครับมีน้อย ดังนั้นก็เลยต้อง จับมาเปรียบเทียบให้พี่น้องดูนะครับระหว่าง แปลงทุเรียนที่ดูแลด้วย ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสูตรชุมพรสูตรของเหล็กนะครับสูตรของพัฒนาที่ดินซึ่งดำเนินการโดยส่วนเหล็กเกษตรตามแนว ดำเนินการโดยส่วนเหล็กเกษตรตามแนวพระดำรินะครับและก็ ปุ๋ยเคมีนะครับ นะครับก็มีความแตกต่างกันเกิดขึ้นนะครับ ต้องคุยกับพี่น้องอย่างนี้นะครับ แปลงทุเรียนที่ปลูกในสภาพดิน ที่มีการพลิกผืนหน้าดินที่มีการยกรอง นำดินชั้นหลังขึ้นมา เพื่อที่จะปรับ สภาพผืนดินให้ มีความราบเรียบและก็เสมอนะครับ ลักษณะนี้ทำให้ ความอุดมสมบูรณ์ของหน้าดินจริงๆเนี่ยทุกพลิกลงอยู่ชั้นหลังทำให้ทุเรียน ที่ปลูกลงไปแล้วนะครับได้รับ ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชไม่เพียงพอนะครับ ดังนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องมีการเพิ่มปริมาณธาตุอาหารเพิ่มยิ่งขึ้น มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุอาหารและธาตุอาหารรองทุกๆตัวที่เรามีนะครับ เราไม่สามารถที่จะละเลยสิ่งนี้ได้ นะครับ วันนี้นะครับ งั้นถ้าหากว่าแปลงของพี่น้องเกษตรกรแปลงได้ก็ตามนะครับหากว่าฐานดูแล ทุเรียนโดยทุเรียนของฐานเป็นแปลงที่มีการปรับหน้าดินนะครับฐานให้คำนึงเสมอว่าดินของฐานขาดความอุดมสมบูรณ์ไประดับหนึ่ง นะครับดังนั้นการปรับโครงสร้างดินจึงเป็นเรื่องจำเป็น นะครับแม่ก็ขอควักพี่น้องนะครับ ปัจจัยหลักของการทำเกษตรนะครับดินเป็นปัจจัยหลักนะครับ ก็มีรอยใบมีแรงรอยแมงกินมั่งไรมั่ง แต่ก็ถือว่าถือว่าใบช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวข้อลุงเล็กก็ข้าแนะนำข้อพาพี่น้อง เอฟ ซี มาพบกับเลี้ยงทุเรียนของเล็กได้ เท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีได้ยังไงก็ลุงเล็กจะได้นำมา ขยายต่อในลำดับต่อไปครับขอบคุณครับ